สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน หนึ่ง ปีกับจอห์นประจำวันที่ สิบ ตุลาคม พระธรรมอิสยาห์บทที่ สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก และพระธรรมโคโลสีบทที่ สอง ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม อิสยาห์บทที่ สามสิบสี่ การพิพากษาบรรดาประชาชาติ ประชาชาติทั้งหลายเอ๋ยจงเข้ามาใกล้เพื่อจะได้ฟัง ชนชาติทั้งหลายเอ๋ยจงตั้งใจฟังสิ ขอให้แผ่นดินโลกและสรรพสิ่งในนั้นฟังทั้งพิภพและบรรดาสิ่งที่มาจากพิภพ เพราะพระยาเวห์ทรงเกรี้ยวกราดต่อประชาชาติทั้งสิ้นและทรงพระพิโรธต่อกองทัพทั้งหมดของเขา พระองค์ทรงทำลายพวกเขาและทรงมอบให้แก่การฆ่าฟัน ผู้ที่ถูกฆ่าของเขาจะถูกเหวี่ยงออกไปและกลิ่นเหม็นจากศพของพวกเขาจะฟุ้งไป เลือดของพวกเขาจะนองภูเขาทั้งหลายบริวารทั้งหมดของฟ้าสวรรค์จะเสื่อมสลายไปและท้องฟ้าก็จะถูกม้วนเหมือนหนังสือม้วน บริวารทั้งสิ้นของมันจะร่วงลง เหมือนใบไม้ร่วงลงจากเถาองุ่นหรือร่วงลงจากต้นมะเดื่อ เมื่อดาบของเราได้ดื่มจนอิ่มในฟ้าสวรรค์แล้วดูสิมันจะลงมายังเอโดม มายังชนชาติที่เรากำหนดให้ทำลายในการพิพากษา พระแสงดาบของพระยาเวห์อาบด้วยโลหิตเกรอะกรังไปด้วยไขมันด้วยเลือดของลูกแกะและแพะตัวผู้ กับไขมันจากไตของแกะตัวผู้ เพราะพระยาเวห์ทรงมีการฆ่าบูชาในเมืองโบสรา มีการฆ่าขนาดใหญ่ในแผ่นดินเอโดม วัวกระทิงจะล้มลงพร้อมกับพวกมันและวัวหนุ่มพร้อมกับวัวผู้ที่แข็งแรง แผ่นดินของพวกเขาจะโชกไปด้วยเลือด และดินจะชุ่มไปด้วยไขมัน เพราะพระยาเวห์ทรงมีวันเพื่อการแก้แค้น มีปีแห่งการตอบแทน เพื่อกรณีพิพากษาของซีโยน และลำธารทั้งหลายของเอโดมจะกลายเป็นยางมะตอย และดินของมันจะกลายเป็นกำมะถัน แผ่นดินของมันจะเป็นยางมะตอยที่ไหม้อยู่ จะไม่ดับไม่ว่ากลางคืนหรือกลางวัน ควันของมันจะลอยขึ้นอยู่ตลอดไป มันจะอยู่ทิ้งร้างอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ จะไม่มีใครเดินผ่านตลอดไปเป็นนิจแต่นกกระทุ้งและอีกาบ้านจะยึดมันเป็นกรรมสิทธิ์นกทึกทือและกาจะอาศัยอยู่ที่นั่น พระองค์ทรงขึงสายของความอลหม่านเหนือมันและปล่อยลูกดิ่งแห่งความว่างเปล่า ผู้ขุนนางของมันไม่อาจเรียกอะไรที่นั่นว่าเป็นอาณาจักรได้และบรรดาเจ้านายของมันจะไม่มีอีกเลย ต้นน้ำและจะงอกเหนือป้อมของมัน ตำแยและต้นกระชับจะงอกในปราการของมัน มันจะเป็นที่อยู่ของหมาป่าและเป็นลานของนกกระจอกเทศ แล้วสัตว์ป่าจะพบกับหมาจิ้งจอก แพะตัวผู้จะร้องหาพวกของมัน ผีเสื้อยามราตรีจะมาพักผ่อนที่นั่น และมันพบที่หยุดพักสำหรับตน นกฮูกจะทำรังและออกไข่ที่นั่น ทั้งกกไข่และรวบรวมลูกอ่อนไว้ใต้ร่มของมัน เออเหยี่ยวปีกดำจะรวมตัวกันที่นั่น ต่างก็จะอยู่กับคู่ของมัน จงค้นหาและจงอ่านจากหนังสือของพระยาเวห์ไม่มีสักตัวเดียวในพวกมันหายไปไม่มีตัวไหนขาดคู่ เพราะพระโอษฐ์ของพระองค์ทรงบัญชาไว้แล้ว และพระวิญญาณของพระองค์ทรงรวบรวมพวกมันไว้ พระองค์ทรงจับฉลากให้พวกมัน พระหัตถ์ของพระองค์ได้ปันส่วนให้มันด้วยเชือกวัด พวกมันจะได้กรรมสิทธิ์เป็นนิจมันจะอาศัยอยู่ที่นั่นทุกชั่วชาติพันธุ์ อิสยาห์ ส สามสิบห้า ผู้รับการไถ่กลับคืนสู่ซีโยนถิ่นทุรกันดารและพื้นดินแห้งแล้งจะยินดีที่ราบแห้งแล้งจะเปรมปรีและผลิดอกอย่างต้นดอกฝรั่นมันจะออกดอกอย่างมากมายทั้งเปรมปรีด้วยความชื่นบานและการร้องเพลงมันจะได้รับศักดิ์ศรีของเลบานอนทั้งความโออาตระการของคาร์เมลและชาโรนที่เหล่านี้จะเป็นพระสิริของพระยาเวห์คือความโออาตระการของพระเจ้าของเราจงเสริมกำลังแก่มือที่อ่อนแรงและทำให้หัวเข่าที่โอนเอ็นให้มั่นคงจงกล่าวกับคนที่มีใจหวาดกลัวว่าจงเข้มแข็งเถอะและอย่ากลัวเลยดูสิพระเจ้าของท่านทั้งหลายพระองค์เสด็จมาด้วยการแก้แค้นด้วยการตอบแทนของพระเจ้าพระองค์เสด็จมาและจะช่วยท่านให้รอดแล้วตาของคนตาบอดจะได้เห็นและหูของคนหูหนวกจะได้ยินคนง่อยจะกระโดดอย่างกวางและลิ้นของคนใบ้จะโห่ร้องยินดีเพราะน้ำจะพุ่งขึ้นมาในถิ่นทุรกันดารและลำธารเกิดขึ้นในที่ราบแห้งแล้งแผ่นดินร้อนจัดจะกลายเป็นสระน้ำและพื้นดินแห้งผากจะเป็นน้ำพุในโพรงที่มีหมาป่าเคยนอนพักอยู่หญ้าจะโตเป็นต้นอ้อและต้นกกและจะมีทางหลวงและทางเดินที่นั่นและเขาจะเรียกทางนั้นว่าวิสุทธิมรรคคนไม่สะอาดจะไม่เดินทางนั้นแต่จะเป็นทางเพื่อผู้ที่เดินทางนั้นแม้นคนโง่ก็ไม่หลงทางจะไม่มีสิงโตที่นั่นและไม่มีสัตว์ร้ายขึ้นมาบนนั้นจะหามันไม่พบในที่นั้นแต่พวกที่ทรงไถ่ไว้แล้วจะเดินบนนั้นผู้ได้รับการไถ่ของพระยาเวห์จะกลับมาและมายังซีโยนด้วยการร้องเพลงมีความยินดีเป็นนิจบนศีรษะของเขาทั้งหลายเขาจะได้รับความชื่นใจและความยินดีความโศกเศร้าและการถอนหายใจจะหนีหายไปอิสยาห์บทที่สามสิบหกเสนาเคริบข่มขู่เยรูซาเล็มต่อมาในปีที่สิบสี่ของรัชกาลเฮเซคียาเสนาเคริบพระราชาของอัสซีเรียยกขึ้นมาต่อสู้เมืองมีป้อมทั้งหมดของยูดาห์และยึดไว้ได้และพระราชาของอัสซีเรียทรงใช้ชาเคจากเมืองลาคิชมาเฝ้ากษัตริย์เฮเซคียาที่กรุงเยรูซาเล็มพร้อมทั้งกองทัพใหญ่และท่านมายืนอยู่ตรงรางระบายของสระบนที่ถนนลานซักฟอกเอลียาคิมบุตรฮิลคียาผู้บัญชาการราชสำนักก็ออกมาหาท่านพร้อมกับเชฟนาราชเลขาและโยอาชบุตรชายอาสาฟเจ้ากรมสารบัญแล้วชาเคพูดกับพวกเขาว่าจงบอกเฮเซคียาว่าพระมหาราชาคือพระราชาของอัสซีเรียตรัสดังนี้ว่าเจ้ามั่นใจเช่นนี้เพราะวางใจในสิ่งใดเจ้าคิดว่าลำพังถ้อยคำจากปากก็เป็นยุทธศาสตร์และแสงยานุภาพในสงครามได้หรือบัดนี้เจ้ามั่นใจในตัวใครจึงได้กบฏต่อเราดูสิเวลานี้เจ้าพึ่งอียิปต์ซึ่งเป็นไม้เท้าอ้อช้ำคนที่ใช้ไม้เท้านี้ยันตัวก็จะถูกตำมือฟาโรห์พระราชาแห่งอียิปต์จะเป็นเช่นนี้ต่อทุกคนที่พึ่งในตัวเขาถ้าเจ้าจะบอกเราว่าพวกเรามั่นใจในพระยาเวห์พระเจ้าของเราก็ปูชนียสถานสูงและแท่นบูชาของพระองค์ไม่ใช่หรือที่เฮเซคียาหรือทิ้งเขากล่าวกับยูดาห์และเยรูซาเล็มว่าท่านทั้งหลายจงนมัสการหน้าแท่นบูชานี้บัดนี้จงมาตกลงกับพระราชาอัสซีเรียเจ้านายของข้าและข้าจะให้ม้า สองพัน ตัวแก่เจ้าถ้าหากฝ่ายเจ้าหาคนที่ขี่ม้าเหล่านั้นได้แล้วเจ้าจะขับไล่นายกองที่เล็กที่สุดสักคนหนึ่งในพวกข้าราชการของเจ้านายข้าได้อย่างไรและยังมั่นใจในอียิปต์สำหรับรถรบและพลม้าได้อย่างไรยิ่งกว่านั้นข้ามาเพื่อสู้เพื่อทำลายแผ่นดินนี้โดยปราศจากพระยาเวห์หรือพระยาเวห์ตรัสกับข้าว่าจงลุกขึ้นต่อสู้กับแผ่นดินนี้และทำลายเสียเอลียาคิมเชฟนาและโยอาเรียก รับชาเคว่าขอกรุณาพูดกับผู้รับใช้ของท่านเป็นภาษาอาราเมกเถิดเพราะเราเข้าใจภาษานั้นโปรดอย่าพูดกับเราเป็นภาษายูดาห์ให้ประชาชนที่อยู่กำแพงได้ยินเลยแต่รับชาเคว่าเจ้านายของข้าให้ข้ามาพูดถ้อยคำเหล่านี้กับเจ้านายของเจ้าและกับเจ้าเท่านั้นโดยไม่พูดกับพวกนั่งอยู่บนกำแพงหรือพวกที่ต้องกินขี้กินเยี่ยวของเขาพร้อมกับพวกเจ้าเช่นนั้นหรือแล้วรับชาเคยืนขึ้นและตะโกนเสียงดังเป็นภาษายูดาห์ว่าจงฟังคำของพระมหาราชาคือพระราชาของอัสซีเรียพระราชาตรัสดังนี้ว่าอย่าให้เฮเซคียาหลอกลวงพวกเจ้าเพราะเขาไม่สามารถช่วยกู้พวกเจ้าและอย่าให้เฮเซคียาทำให้เจ้าพึ่งในพระยาเวห์โดยกล่าวว่าพระยาเวห์จะทรงช่วยกู้เราแน่นอนพระยาเวห์จะไม่ทรงมอบเมืองนี้ไว้ในมือของพระราชาของอัสซีเรียอย่าฟังเฮเซคียาเพราะพระราชาของอัสซีเรียตรัสดังนี้ว่าจงยอมสงบศึกกับเราและออกมาหาเราและเราแต่ละคนจะได้กินอย่างจากเถาองุ่นของตนทั้งได้กินจากต้นมะเดื่อของตนและแต่ละคนจะได้ดื่มน้ำจากที่เก็บน้ำของตนจนกว่าเราจะมาเราจะนำเจ้าทั้งหลายไปยังแผ่นดินที่เหมือนแผ่นดินของเจ้าเองคือแผ่นดินที่มีข้าวและเหล้าองุ่นแผ่นดินที่มีขนมปังและสวนองุ่นอย่าให้เฮเซคียานำพาพวกเจ้าให้หลงผิดไปโดยกล่าวว่าพระยาเวห์จะทรงช่วยกู้พวกเรามีพระองค์ไหนของแต่ละประชาชนที่ช่วยกู้แผ่นดินของตนให้พ้นจากพระหัตถ์ของพระราชาอัสซีเรียได้หรือพระของฮามัตเมืองอาร์ปัดอยู่ที่ไหนพระของเมืองเสฟารวาอิมอยู่ที่ไหนพวกเขาจะช่วยกู้สมาเรียจากมือพวกเราได้หรือพระองค์ไหนในพวกพระทั้งหมดของดินแดนเหล่านี้ช่วยกู้ดินแดนของตนจากมือของเราได้แล้วพระยาเวห์จะช่วยกู้เยรูซาเล็มจากมือของเราได้หรือแต่เขาทั้งหลายนิ่งเงียบไม่ตอบสักคำเดียวเพราะพระบัญชาของกษัตริย์มีว่าอย่าตอบโต้เขาแล้วเอลียาคิมบุตรฮิลคียาผู้บัญชาการราชสำนักเชฟนาราชเลขาและโยอาบุตรอาสาบเจ้ากรมสารบัญเข้าเฝ้าเฮเซคียาด้วยเสื้อผ้าฉีกขาดและกราบทูลถ้อยคำของรับชาเคพันธสัญญาใหม่โคโลสีบทที่สองข้าพเจ้าอยากให้ท่านทราบว่าข้าพเจ้าตรากตรำมากเพียงไรเพื่อท่านและเพื่อพวกที่อยู่ในเมืองลาวดิเซียและทุกคนที่ยังไม่เคยเห็นหน้าข้าพเจ้าข้าพเจ้ามีจุดประสงค์ที่จะให้พวกเขาได้รับกำลังใจและผูกพันกันด้วยความรักเพื่อเขาจะได้แน่ใจอย่างที่สุดว่าเขาเข้าใจจริงๆเพื่อจะได้ทราบถึงความลึกลับซับซ้อนของพระเจ้าคือพระคริสต์คลังแห่งพระปัญญาและความรู้ทั้งสิ้นถูกซ่อนไว้ในพระองค์ข้าพเจ้าบอกเรื่องนี้แก่ท่านเพื่อไม่ให้ใครหลอกลวงท่านด้วยคำโต้เถียงที่ดูน่าเชื่อถือแม้ตัวข้าพเจ้าไม่อยู่กับท่านแต่ใจของข้าพเจ้าอยู่ด้วยและยินดีที่เห็นพวกท่านมีระเบียบวินัยและมีความเชื่อที่มั่นคงในพระคริสต์เป็นอิสระจากกฎเกณฑ์ด้วยชีวิตในพระคริสต์ฉะนั้นในเมื่อท่านได้รับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้เป็นเจ้าจงดำเนินชีวิตในพระองค์ต่อไปเถิดจงฝังรากและมีชีวิตที่สร้างขึ้นจากพระองค์ให้ความเชื่อเข้มแข็งขึ้นตามที่ได้เสนอการสอนมาและท่วมท้นด้วยการขอบคุณพระเจ้าจงระวังอย่าให้ใครทำให้ท่านตกเป็นทาส ด้วยปรัชญาที่ลวงหลอกและไร้ค่าตามประเพณีนิยมของมนุษย์และการบังคับของอำนาจแห่งวัตถุท้องฟ้าแทนที่จะดำเนินตามพระคริสต์ด้วยว่าความเป็นพระเจ้าโดยบริบูรณ์ดำรงอยู่ในพระคริสต์ในรูปลักษณ์ที่จะเป็นร่างกายมนุษย์และท่านมีชีวิตที่บริบูรณ์ในพระองค์และพระองค์เป็นประมุขเหนือการปกครองและสิทธิอำนาจทั้งปวงและการที่ท่านอยู่ในพระองค์ท่านก็ได้รับพิธีเข้าสุนัตที่ไม่ได้กระทำด้วยมือมนุษย์แต่ด้วยการกระทำโดยพระคริสต์คือหลุดพ้นจากกิเลสฝ่ายเนื้อหนังถูกฝังด้วยกันกับพระองค์ในบัพติศมาและท่านได้รับการฟื้นคืนชีวิตด้วยกันกับพระองค์โดยมีความเชื่อตามพลังอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผู้สำแดงให้พระองค์ฟื้นคืนชีวิตจากความตายแล้วแต่เมื่อก่อนท่านก็เหมือนกับว่าได้ตายไปแล้วเนื่องจากการล่วงละเมิดและไม่ได้เข้าสุนัตฝ่ายเนื้อหนังแต่พระเจ้าให้ท่านมีชีวิตด้วยกันกับพระคริสต์โดยการยกโทษการล่วงละเมิดทุกอย่างของเราโดยการลบล้างข้อกล่าวหาที่บันทึกไว้ใต้กฎข้อบังคับที่ซึ่งต่อต้านและขัดขวางเราพระองค์รับเอาข้อกล่าวหาที่บันทึกไว้ไปเสียโดยตรึงไว้ที่ไม้กางเขนพระองค์ปลดอำนาจของบรรดาผู้อยู่ในระดับปกครองและผู้มีสิทธิอำนาจทั้งหลายพระองค์ได้แสดงให้เห็นโดยทั่วกันว่าพระองค์มีชัยชนะเหนือพวกเขาด้วยไม้กางเขนฉะนั้นอย่าให้ผู้ใดวิจารณ์ท่านเรื่องอาหารหรือเครื่องดื่มหรือการฉลองเทศกาลทางศาสนาหรือฉลองเวลาข้างขึ้นหรือวันสะบาโตสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเงาของสิ่งที่จะมาภายหลังแก่นแท้คือพระคริสต์อย่าให้คนที่ชื่นชมกับการเสแสร้งถ่อมตนและกราบไหว้ทูตสวรรค์เป็นผู้ตัดสิทธิ์ท่านคนประเภทนี้บรรยายความถึงสิ่งที่เขาได้เห็นและเป็นคนที่เย่อหยิ่งโดยไร้เหตุผลตามความคิดที่เป็นแบบมนุษย์และไม่ได้ยึดมั่นในพระคริสต์ผู้เปรียบเสมือนศีรษะของร่างกายและทั่วทั้งกายที่อยู่ในการควบคุมของพระคริสต์ได้รับการหล่อเลี้ยงและเชื่อมโยงติดต่อกันได้โดยข้อต่อกับเส้นเอ็นและเติบโตขึ้นตามที่พระเจ้าโปรดถ้าท่านได้ตายจากการบังคับของอำนาจแห่งวัตถุท้องฟ้าด้วยกันกับพระคริสต์แล้วทำไมท่านจึงยอมอยู่ใต้อำนาจกฎต่างๆของมันราวกับว่าท่านยังใช้ชีวิตทางโลกอีกเช่นอย่าหยิบอย่าชิมอย่าแตะต้องสิ่งเหล่านี้เมื่อปฏิบัติตามจะนำไปสู่ความตายเพราะมีรากฐานมาจากคำสั่งและการสอนของมนุษย์สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนเกิดจากสติปัญญาอย่างเช่นท่าทีเร่งนมัสการการแสร้งว่าถ่อมตนและการทรมานตนเองแต่ไม่มีพลังที่จะช่วยให้หลุดพ้นจากการหลงระเริงฝ่ายเนื้อหนังเลยจบการอ่านประจำวันที่สิบตุลาคมพระเจ้าอวยพรครับ